ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังตามติดทิดบ้วน ไปเที่ยวสระบุรี จากร้านอาหาร เราก็เดินทางไปถึงที่พัก ซึ่งก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง อยู่ที่มวกเหล็ก แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก ตัว อำเภอมวกเหล็ก นะฮะ ก็ เรียกว่า รอบๆก่อนจะถึงตัว รีสอร์ทเนี่ย ก็เป็นบ้านชาวบ้านอยู่กัน นะแล้วตรงทางเข้าไปในรีสอร์ทเนี่ยครับ มันก็เป็นถนนตรงเข้าไปสักประมาณสิบกว่าเมตร อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่า เขาปลูกต้นไม้เก่ง คือเขาก็ปลูกต้นไม้ เป็นรั้ว สูงขึ้นมาประมาณสองเมตร ซ้ายขวา นะแต่ว่าถนนเนี่ยรถวิ่งสวนกันได้ ก็วิ่งเข้าไป พอสุดรั้วปั๊บเนี่ย ก็จะเห็นเป็นสนามกว้าง นะฮะมีต้นไม้ใหญ่ มีอาคารหลังใหญ่ อยู่หลังหนึ่ง ด้านข้างมีสระว่ายน้ำ นะครับ แล้วก็ เข้าไปถนนคดเคี้ยว เลี้ยวไปที่ตึก สำนักงานอาคารใหญ่ที่ว่านี่เป็นโรงอาหาร แต่ว่าเข้าไปสุดก็จะไปเจอโรงอาหาร ไม่ใช่โรงอาหารก็เป็นสำนักงาน ก็เข้าไปเช็คอินก็ไปรับกุญจงกุญแจมา แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ ขับรถ รถกอล์ฟนำทางเราไปไปที่พัก ที่พักก็ที่จริงก็เข้าไปก็อยู่ซ้ายมือ ก็เป็นอาคารหลังเตี้ยๆชั้นเดียว นะฮะลักษณะเป็นทรงจั่ว แต่หันด้านข้าง ออกมาเป็นทางเข้า นะครับก็สวยดีเก๋ดี บางหลังก็ สองห้อง บางหลังก็สามห้อง บางหลังก็สี่ห้อง ก็แล้วแต่สภาพ พื้นที่เขา นะฮะและบางหลังก็ไม่มีลูกกรงแต่ความจริงถ้ามีเทอร์เลสด้านหน้าแล้วมีระแนงขึ้นมาสักนิดเนี่ย ดูสวยขึ้น แต่ถ้าประเภทเดินบันไดเข้าถึงห้องเลยไอ้อย่างนั้นก็ดูไม่ค่อยสวย นะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะคุย ประเด็นที่ผมจะคุยก็คือว่า พอไปจอดรถ หน้าสำนักงานที่เขาเรียกว่าที่จะไปรับกุญแจ นะครับ เขามีต้นไม้ใหญ่ต้นก้ามปู และเพื่อไม่ให้ก้ามปูโดนโลดูโล้นๆนะ เขาก็ปลูก ขิงอินโด ขิงอินโดนี่ก็เป็น ออกมายอดดอกที่ออกมาคล้ายๆกับขิงแดง แต่ใบไม่เหมือนเลย คนละอย่างเลย นะ มันก็ขึ้น แล้วก็ตรงตัวต้นไม้ใหญ่นะ ก็จะมีพวกพลูด่าง ปีนขึ้นไปบนต้นไม้อันนี้ได้บรรยากาศรีสอร์ท ส่วนด้านหน้าสุด นะฮะพื้นเตี้ยๆ เขาก็ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นรก เขาก็เอาวาสนาชาววัง วาสนาชาววังนี่อึดทรหดอดทน นะที่บ้านที่บ้วนบางมาเคยปลูกนะ แค่เอาไปวางไว้ไม่กี่วันละ โอ้มันแผ่ รอบก็ดูครึ้มดีบรรยากาศดี เพราะถ้าเป็นต้นไม้ ในรีสอร์ท หนึ่งต้องมีต้นไม้ใหญ่ให้ดูเหมือนเป็นป่า และต้องมีสนามหญ้าโล่งๆ อันนี้เขาไว้ทำอะไร เอาไว้สำหรับคนที่มาจัดสัมมนากลางคืนเขาก็มีเวที นะฮะก็เป็นสนามโล่งๆและกลางสนาม ไม่ไม่ไปรบกวนไอ้หน้าเวทีนะ เขาก็มี อดอกคอสมอส กลุ่มหนึ่ง นะมีดาวเรืองกลุ่มหนึ่ง นะแล้วก็มีดาวกระจายกลุ่มหนึ่ง แต่ ทีมงานเขาเฉาะ หญ้ารอบๆแปลง ไม่ให้หญ้ามันเข้าไป รบกวน อันนี้ก็คือว่า มองซ้ายเห็นบ้านมองขวาเห็นสนามแล้วก็มีไม้ดอก นะโชว์อยู่กลางสนามนั้นให้เห็นเป็นหย่อมๆไป นะครับ แล้วก็มีเวที นะอันนี้สำหรับสนามใหญ่ อีกเวทีหนึ่งก็อยู่ ข้าง อาคารโรงอาหาร และอีกเวทีหนึ่งก็มีอยู่ในอาคารโรงอาหารอันนี้เป็นเวทีใหญ่ ส่วนห้องที่เป็นห้องประชุมเล็กๆก็เป็นห้องสังสรรค์ขนาดย่อมย่อมยี่สิบกว่าคน แล้วก็มีคาราโอเกะ ร้องกัน ในเวลาค่ำคืน แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะหยิบมาคุยที่ผมจะหยิบมาคุยก็คือเรื่องต้นไม้ ไปเห็นแล้วประทับใจตรงที่ว่า ต้นไม้ใหญ่ในรีสอร์ทเนี่ยอย่างบางทีต้นปีบ นะฮะรากมันก็ช้อนชัยไปรากไปถึงไหนมันก็ขึ้น หรือต้นไม้ใหญ่หลายต้น รากเนี่ย มันก็ เรียกว่าทะลุทะลวง ทางเดินเข้าบ้านพักเนี่ย มันก็จะถูกรากไม้เนี่ยงัด จนกระทั่งทางเดินเนี่ยก็โก่ง มีรอยแตกเล็กน้อย อย่างเนี้ย เขาจะไม่ทำลายต้นไม้เพราะไม่ใช่บ้านพักอาศัย นะมันเป็นพื้นที่ หน้าบ้าน หลังเล็กๆแล้วก็ต้น รากไม้ที่งัด เอาปูนทางเดินโก่งขึ้นมานั่นน่ะ กลับกลายเป็นดูมีเสน่ห์ แล้วก็เห็นรากไม้เนี่ยนะครับมันประสานกัน มันกลายเป็นสิ่งสวยงามครับ มันกลายเป็นสิ่งสวยงามมีอยู่ต้นหนึ่ง นะครับ เนื่องจากว่าต้นเนี้ย มันขึ้นอยู่ข้าง ริมทางและก็ข้างลำธารเพราะว่าพื้นที่มันเป็นที่ราบแล้วก็ปีนขึ้นที่สูง เพราะฉะนั้นเขาก็ทำเป็นลำธาร เลียบข้างถนน ไอเนี้ยดูเผินๆเหมือนไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ เพราะว่าเวลาฝนตกมาเนี่ย มันจะมีจุดรวมน้ำแล้วน้ำเนี่ยมันจะไหลมาเขาก็ไปทำกั้นไว้เป็นขั้นๆเหมือนเป็นเขื่อนเล็กๆเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรคนเดินข้ามได้ แต่มันสวยตรงไหนรู้ไหมครับมันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง พอมันขึ้น และรากมันเนี่ย มันจุ่มไปในลำธารไม่ได้เพราะเขาเอาหิน โบกไว้หน่อย นะเอาปูนกรุไว้เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลได้สะดวก นะครับมันก็ขึ้น ด้านซ้ายที่เป็นสนามมันก็แผ่ไป ส่วนไอ้ตรงข้างลำธารมันก็มีรากใหญ่ๆ เดินขนานไปกับลำธาร ยาวจากโคนต้นไปตั้งเป็น สี่ห้า เมตร กลายเป็นสิ่ง สวยงาม เป็นต้นไม้ที่สวยงามในรีสอร์ท นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวพอไปถึงตัว อาคาร ร้านโรงอาหาร ซึ่งเขายกระดับสูงขึ้นไป แล้วก็มีบันไดเดินขึ้นไปเป็นสเต็ป เพราะฉะนั้น มันจะมีรอยโหว่ ที่ ต้องยกเสาขึ้นไป เขาก็เก่ง เขาก็เอาต้นไม้ทึบๆมาปลูก เพื่อเป็นการบดบัง ไม่ให้เห็นรูโหว่ตรงนั้น นะครับ ปรากฏว่ามันมีต้นไม้อยู่ต้นคือต้นเข็ม อยู่กอหนึ่งฮะอยู่ตรงกลางเลย ใบงี้เหลือง ถ้าคนไม่รู้ก็บอกอืม ดูแล้วสวยดี นะครับไอ้ไอ้นี่เป็นเข็มใบใหญ่นะฮะ เข็มใบใหญ่ แล้วก็ ลักษณะดอก ก็ยังออกถือว่าใช้ได้แต่ มันเหลืองอร่ามไปหมดแม้ผมเราคิดถึงคิดถึงอะไรคิดถึงว่า ถ้ามีปุ๋ย ไปใส่ นะเอาสูตรเสมอนี่แหละ นะเฉาะดินรอบๆเอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ แล้วก็มีเฟติลอนคอมบิเนี่ย ฉีดพ่นทางใบให้ด้วย ประเดี๋ยวมันจะกลับมาเขียวแล้วดอกมันจะใหญ่ดอกมันจะโตมันจะสวยดี นะครับ ทีนี้ เวลาคุณขึ้นไปโรงอาหารแล้วเดินจากโรงอาหารมานะจะกลับไปที่พัก มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นก้ามปูครับ และ ถัดจากต้นก้ามปูไป ก็จะเป็นเวทีที่อยู่กลางสนามใหญ่ และพอลงมาปุ๊บก็จะเห็น ฉากหลังเวที ไม่สวยครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมมีข้อติติง ในรีสอร์ทนี้ว่า ตรงเนี้ย ท่านก็ควรที่จะ ไปหาไม้ ใหญ่ๆ สูงๆ เอามาปลูก เพราะว่ามันมีพื้นที่จากถนนถึงหลังเวทีเนี่ยก็ประมาณสัก สามถึงห้า เมตร ถ้าเป็นผมนะ ใต้ร่มไม้ใหญ่ผมเอาหมากเขียวเลยครับ ผมเอาหมากเขียวเอาหมากมาใส่ นะสองชั้นก็ได้ นะต้นหมากอยู่ด้านในสูงมันสูงขึ้นไปแล้วด้านหน้าอาจจะเอา ไม้พุ่มอะไรต่ออะไรมาปลูก มันก็จะดูบังส่วนหลังเวทีให้ดูแล้วมันจะสวยงามเพราะการไปเห็นฉากหลังเวทีแล้วเลอะเทอะมัน ไม่น่าดู และนี่ก็คือต้นไม้ ในรีสอร์ทที่ไป พบเห็นมานะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร